สวัสดีเด้อจ้ะอันนี้ก็เข้าน้ำเขื่อนอีกแล้วค่ะนี่ เข้าน้ำเขื่อนก็เป็นเขื่อนเอ่อ Ebb and Flood เนาะค่ะเนาะหรือว่า Flood and Ebb ก็แล้วแต่เราน่ะเอิ้น ถ้าบ่ไปตอนนี้ก็เป็นมื้ออื่น มื้ออื่นตอนบ่ายๆค่ะเพิ่นบอก เธอเอ้ยก็เลยออกเลย ถ้าบ่ซั้นนั้นสิค้างอยู่นี่มันสิเป็นเหิงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีรอบเดียวค่ะเขื่อนนี่ เพราะว่าน้ำ การอันขึ้นของ น้ำขึ้นน้ำลงว่างั้นเถอะปะ
Überall auf die Welt scheint die Sonne.
แล้วย้อนมาทันเวลาเด้อค่ะคำสั่งก็บ่ได้เปิดเท่าละ คำสั่งก็ต้องนอนท่าเป็นมื้ออื่นตอนบ่ายๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะล่องมาทางนี้ โอ้สงสัยเอยสั่นอัน ถ่ายกล้องเร็วเนาะค่ะเนาะอ่ะบ่เป็นแต่ เบิ่งกันม่วนๆนะจ๊ะเด้อ อันนี้ก็เข้าอยู่ในเขื่อนค่ะเจ้านี่ก็ออกไปข้างนอกล่องไปผ่าน กันไปหาหม้องจอดเรือค่ะไปอีกไกลอยู่เด้อค่ะ อ่ะค่ะเผื่อน้ำน่ะขึ้นเนาะค่ะเนาะ ก็ ไว้พ้อกันคลิปต่อไปนะจ้าสวัสดีค่ะ